สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับตอนนี้เรากลับมาอยู่กับเด็กน้อย วัยหนุ่มสาว เด็กน้อยวัยหนุ่มสาว เอ่ออยู่ม
ห้าทับเก้าครับ
มห้าทับเก้าค่ะ
ห้าทับเก้าเนาะศรีธานี
ครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรลูก
กันทพลชนาการครับ
นัน
กันทพลครับ
กันทพล
นะครับ
ชำนาญกลาง
สุภาวดีเผยกลางค่ะ
สุภาวดีเผยกลาง
สุภาวดี กลางค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อโดนัทค่ะ
ชื่อนัท
โดนัทค่ะ
โดนัทชื่อแบงค์นะครับ
ครับ
วันนี้จะมาคุยเรื่อง การเรียนการสอนออนไลน์มปลายมันมันเป็นยังไงถึงเราอยู่สายแผนอะไรลูกแผน
แผนญี่ปุ่นครับ
แผนญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
อืมแผนในภาษานี่คงมันต้องสื่อสารเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ในสายตาเราว่า เฉพาะในห้องน่ะเรียนปกติแล้วมันมันจะถามยังไงล่ะ มันก็คงได้ความรู้เต็มที่ในห้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ลองลองคุยเรื่องเปรียบเทียบสองอย่างเนี่ยมันยังเอาคุณเลยเด็กจะคุยกับเรียนออนไลน์ครูสอนเฉพาะเรียนภาษาญี่ปุ่นเฉพาะภาษาญี่ปุ่นก็ได้
ค่ะ
ครูสอนสักคน
สามคนครับ
สามค่ะ
สามคนเลยเหรอ
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยมีใครเป็นครู
มี
ครูเก๋
เส ครูเก๋ครูยุ้ย
ครูยุ้ย
แล้วก็
นักศึกษาพี่ป่านครับ
อ๋อนักศึกษาประสบการณ์ก็ได้
นักศึกษาป่านค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราเราจากที่เรียนออนไลน์กับเรียนในห้องช่วงมมสี่
ครับ
มันณตอนนี้นะมันอาจจะเรียนแค่ประมาณสองสามครั้งเนาะก็ไม่นาน
ค่ะ
ใช่ครับ
จากดูว่ามันความเกิดความยุ่งยากบ้างไหมหรือว่ามันก็ใช้ได้ในสถานการณ์โควิดหรือว่ามันไม่ค่อย work
มันไม่ค่อย work นะครับ
หรือว่ามันอาลองเล่าให้ฟังอ่ะ
พอเราเรียน
จะจะพูดในรูปไหนก็แล้วแต่เรา
พอเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
ก็จะแบบสั่งแต่งานประมาณนั้นครับ
สั่งแต่งาน
ใช่สั่งงานครับ บางทีก็สอนบ้าง แต่ก็สั่งงานส่วนใหญ่สั่งงานครับ
สอนบ้างน้อย
อืมค่ะแต่ว่าสำหรับหนูมันก็มีข้อแตกต่างบ้างค่ะก็คือถ้าออนไลน์บางทีอาจารย์เหมือนแบบมีธุระอื่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องสอนนอกคลาสบางทีค่ะแล้วก็เนื้อหาบางอันก็มันก็ได้ค่ะแต่ว่าบางอันมันก็ไม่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 ค่อยได้เท่าไหร่
ๆดังๆ ดังๆยังไงลูก อืม
ไม่ค่อยได้
เพราะว่าแบบบางทีไม่ได้สอนแต่ว่าให้อ่านเองบางทีไม่
เพราะ ไม่เข้าใจ
ไม่ไม่เข้าใจ
อืมมันยากต่ออ่ะเอ่ออาจารย์สอนผ่านทางทางไหน
ค่ะ ทาง
ทาง
Google Meet ค่ะแล้วก็
Meet แล้วก็
Google Meet
Classroom
Classroom ครับ แล้วก็
Classroom
Zoom
ค่ะ
อ่ะ Zoom ก็พูดพูดกันต่อหน้า
ใช่ค่ะแต่ว่า
Meet ก็พูดกันต่อหน้าไม่ใช่เหรอ
ได้ค่ะแต่ว่าบางครูเขาแบบ
ใช้ไม่เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะบางบางครูก็พอถึงคาบก็จะให้งานมาแล้วก็ให้ไปศึกษาเองบาง
ใช่ครับ
อืม
ครูก็จะอธิบายแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้ทำเลยค่ะ
ครับ
อืมมันก็อาจจะไม่เคลียร์
ค่ะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่นัก
แต่ก็เข้าใจอยู่
ครับ
เนาะแต่
บ้าง
พอได้
เข้าใจอยู่
บางบ้าง
บ้าง
บ้างเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าได้อาเต็มสิบเนี่ยประสิทธิผลในการเรียนรู้เราว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่
แปดค่ะหนูว่าแปด
กลางๆครับหกเจ็ดครับ
หกเจ็ดอันนี้แปด
การ ของหนูแปด
ขึ้นอยู่กับคนเนาะ
เจ็ดแปดค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับคนรับได้ไวได้ช้าได้เร็วต่างกันเพราะแต่ละคนเอ่อเอ่อการเรียนรู้ต่างกัน
ค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับภาวะแวดล้อมปัจจัยแต่นี่ต้องถามในรายวิชาทั่วๆไปเอ่อ มีสังมีอะไรบ้างมีสังคมวิทย์คณิตวิทยาศาสตร์อะไรมันเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ใช่ครับ
เอ่อ แต่ละอาจารย์เขา สอนสไตล์ผ่านซูมคุยกันต่อหน้าหรือยังไงหรือให้งานไปในไลน์กลุ่มไลน์หรือยังไง
ก็แล้วแต่อาจารย์ค่ะ
แล้วแต่บางท่านเลยครับ
ค่ะ
บางท่านก็
แล้ว
บางบางอาจารย์ก็จะอธิบายก่อนแล้วก็
ก็อธิบายก่อนแล้วก็ให้ทำ
ให้งาน
ให้งาน
บางอาจารย์ก็จะให้งานเลย
ครับ
ค่ะ
อืมแล้ว มันก็เหมือนภาษาญี่ปุ่นไหมเมื่อกี้ว่าอาจจะได้ไม่เต็มร้อย ไม่เต็มสิบ
ค่ะคล้ายๆกันค่ะ
ใช่ไหมคล้ายๆกัน
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิด อ่า มีสภาวะแบบนี้เป็นปีเป็นเทอม ยอมรับได้ไหม
ได้ค่ะหนูได้
เรียนออนไลน์แหละ
พอได้ครับ
แต่เราก็สามารถคุยกันในแชทในกลุ่มได้ใช่ไหมก็คุยต่อโต้ตอบโต้ได้
ได้ค่ะ
ครับแต่แค่บางครั้งก็เบื่อๆนะครับ
ค่ะ
แต่มัน
<chuckles> อยาก
บ่อยๆก็เบื่อ
ค่ะบางที
ใช่ครับ
อ่า
ก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อืมไม่ชัดเจนไม่มีคอยกำกับเช่นเอาอ่านตามครู
ค่ะ
เอาพุทธศาสนาแปลไว้หรือภาษาอังกฤษ
ก็บาง บางบางบางไอเนี่ยค่ะบาง
อ่ะ
ขอโทษนะคะ
ครับ
บาง บาง พอบางบ้านเน็ตมันไม่แรงอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบ
บางท่านไม่ค่อยเสถียรเน็ต
อ๋อ
ติดติดขัดขัดๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ดี บางคนก็ไม่มีเน็ตเลยครับ
ค่ะบางคนก็จะแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
แต่บางคนอาจจะติดงานติดธุระอะไรขายของนะครับ
เน็ต
ค่ะบางทีแบบเรียนไม่ตรงกันอย่างนี้ก็
อ๋อ
ใช่ครับ
มีค่ะ
บางคนก็มีธุระช่วยครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
อาจจะติดพันอยู่ ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อ่าโดยภาพรวมทุกวิชาเนี่ยสิบให้ความ พึงพอใจอยู่ประมาณไหนโดยทุกรวมๆทุกวิชา
เจ็ดครับ
เจ็ดค่ะ
ก็เจ็ดประมาณเจ็ดเนาะ
เจ็ดเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็ถือว่ายังมีข้อบกพร่องอยู่หลายส่วนแต่มันก็สามารถใช้ได้
ค่ะ
ใช้ได้
ค่ะใช้ได้ค่ะ
ระดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เนาะ แต่ว่าตอนนี้ครูเพิ่งสอนยังไม่มีการวัดผลสอบเสิร์ฟยังเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าสอบอาจจะยุ่งยากกว่านี้เนาะ ทำไงเด็กจะไม่หลอกกันทำไงจะ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
เอ่อ อะไรให้เด็ก แสดงออกได้เต็มที่ตามตามวิธีแล้วก็ ไม่ยุ่งยากจะส่งทำไมยังไงเพราะเงินเน็ต หมดไม่มีจะส่งข้อสอบได้ไหมอะไรเงี้ยให้ทันเวลาอะไรเงี้ยบางทีก็เป็นข้อจำกัดบ้าง
ค่ะ
ครับแล้วก็ช่วงโควิดหาเงินยากด้วยครับ
หาอะไรนะ
ช่วงโควิดหาเงินยากครับเงินเติมเน็ตเงินอะไรพวกเนี้ยครับ
หา หาเงินอ๋อในการเติมเน็ตให้เข้าใจ
ค่ะ
อ่ะครับวันนี้ก็ได้มาคุยกับ หนุ่มสาวโอโดนัทห้าทับ
ห้าทับเก้าค่ะ
ห้าทับเก้าครับ
เก้ากับ แบงค์ห้าทับเก้าอันนี้อยู่บ้านไหนลูก
ครับ บ้านด่านครับ
ด่าน
นครโคกครับ
ด่านค้า
ด่านค้า
ด่านคนคบตำบลด่านค้า
ครับ ครับ
เราละ
บ้านบิงค่ะ
บ้านบิง
ค่ะ
ตำบลบิง
ค่ะ
อำเภอโนนสูง โอเคครับนี่ก็มารีวิวสถานการณ์ช่วงโควิด ที่จะน้อยเรียนออนไลน์เป็นยังไงบ้างม.ปลาย นะครับโรงเรียนโนนสูงศรีนี้วันนี้วันที่สิบ
สิบค่ะ
สิบครับ
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับครับครับ
ค่ะ